ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพชร จันทรรวงทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 13 พรรคเพื่อไทยท่านประธานครับผมขอเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรติดตามและหาผู้รับผิดชอบกรณีถนนสามเสนยุบตัวโดยขอให้ส่งเรื่องไปยังกรรมาธิการวิสามัญยกระดับก่อสร้างเยียวยาอุตสาหกรรม ท่านประธานครับเนื่องจากในช่วงเช้าวันที่ 24 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นมาแล้วนั่นก็คือถนนสามเสนที่ยุบตัวลงกว่า 50 เมตรกลางเมืองกรุง แต่โชคดีนะครับที่ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ได้สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจมหาศาลอีกทั้งยังสร้างความกระทบความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนต่อวงกว้างไปทั้งประเทศ และท่านประธานครับหากอุโมงค์รถไฟฟ้านี้ซ่อมเสร็จถามว่ารัฐบาลจะเรียกความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนให้มากล้าใช้โดยสารรถไฟฟ้าเส้นทางนี้ได้อย่างไร ท่านประธานครับ และในวันที่ 24 วันเดียวกันนั้น นอกจากที่จะมีวันถนนยุบแล้วยังเป็นวันที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินซึ่งควรจะเป็นวันแห่งความหวังและความเชื่อมั่นของพี่น้องปวงชาวไทยแต่ในวันเดียวนั้นเองกลับเกิดเหตุการณ์ที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนอย่างรุนแรงภาพหลุมยุบขนาดใหญ่ที่ปรากฏต่อหน้าสายตาคนทั้งประเทศและไปทั่วโลกไม่ได้เป็นเพียงภัยพิบัติทางกายภาพแต่คือหลุมดำแห่งความไว้วางใจที่กำลังดูดกลืนศรัทธาของพี่น้องประชาชนต่อรัฐบาลชุดนี้ ท่านประธานครับผมไม่ได้ยืนขึ้นในวันนี้เพื่อซ้ำเติมวิกฤตหรือเพื่อหาเรื่องทางการเมืองแต่ผมยืนขึ้นในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนเพื่อทวงถามความรับผิดชอบที่ดูเหมือนจะยุบตัวและหายไปพร้อมกับพื้นถนนนั้น เพราะฉะนั้นผมจึงขออภิปราย ในเรื่องนี้ทั้งหมด3ประเด็นซึ่งเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศต้องการคำตอบครับ ประเด็นที่1นะครับทำไมถนนถึงยุบตัว เป็นที่แน่ชัดนะครับท่านประธานที่ถนนยุบตัวนั้นยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือสสารนั้นไม่มีทางสูญหายครับเป็นที่แน่นอนนะครับว่าการทรุดตัวของดินครั้งนี้เป็นฝีมือมนุษย์อย่างแน่นอน เฉพาะจากคลิปวิดีโอนะครับที่พวกเราได้เห็นดินทรุดตัวลงใต้ดินนะครับผมสันนิษฐานว่าต้องมีรูรั่วอยู่ข้างล่างอย่างแน่นอน และถ้าพิจารณาดูโครงสร้างแล้วนะครับพบว่าโครงสร้างที่อ่อนแอที่สุดในโครงสร้างนี้ก็คือรอยต่อระหว่างอุโมงค์รถไฟฟ้ากับตัวสถานีที่กำลังก่อสร้างอยู่ และหากรอยต่อนี้นะครับไม่ได้มาตรฐานหรือเสียหายเกิดรูรั่วดินเป็นหมื่นๆคิวก็จะไหลลงตามรูอย่างรวดเร็วอย่างที่เราเห็นนะครับท่านประธานตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลพยายามบอกสังคมว่านี่คืออุบัติเหตุหรือขอให้รอการสอบสวนอย่างแน่ชัดก่อนและมีบางคนก็พยายามบอกว่าถนนยุบตัวเนี่ยอาจจะเกิดจากท่อประปาที่แตกทำให้น้ำซัดดินจนยุบตัวแต่เมื่อวานนะครับในที่ประชุมกรรมาธิการวิสามัญก่อสร้างนะครับได้มีตัวแทนการประปานครหลวงมาในที่ประชุมและได้ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่ท่อประปาจะแตกแล้วทำให้ดินยุบลึกลงไปถึง 20-30 เมตรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออุโมงค์รถไฟฟ้าณจุดเชื่อมต่อกับสถานีเกิดรอยรั่วดินโคลนปริมาณกว่าหมื่นคิวได้ไหลทะลักเข้าไปในอุโมงค์จนเกิดเป็นโพรงใต้ดินมหึมาและโพรงนั้นเองที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างข้างบนพังทลายลงมา และในที่ประชุมกรรมาธิการวิสามัญนะครับแม้แต่ตัวแทนของรฟม.ก็ได้ยอมรับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากสิ่งก่อสร้างอย่างแน่นอนแต่ในที่ประชุมนะครับก็แปลกใจที่คือบริษัทที่ปรึกษาโครงการกับยืนยันว่าทุกอย่างการก่อสร้างเป็นไปตามมาตรฐานชั้นสูง ท่านประธานครับผมนั่งฟังแล้วก็งงนอนฟังก็งงนะครับว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยมันก่อสร้างไปเป็น ไปตามมาตรฐานจริงแล้วทำไมอุโมงค์นั้นมันถึงถล่มลงมาอย่างที่ทุกคนเห็นได้ อย่างไร นี่คือมาตรฐานการก่อสร้างที่รัฐบาลมอบให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนใช่หรือไม่ ประเด็นที่2นะครับ ใครคือผู้รับผิดชอบค่าเสียหายเงินภาษีของประชาชนหรือกำไรของผู้รับเหมาท่านประธานครับความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ถ้าประเมินด้วยสายตามีมูลค่าหลายร้อยถึงพันล้านบาทนี่ยังไม่รวมค่าเสียหายทางโอกาสทางเศรษฐกิจที่พี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ขายที่ต้องหยุดกิจการไปอย่างไม่มีกำหนดคำถามที่คนกรุงเทพและคนไทยทั้งประเทศอยากถามท่านนายกรัฐมนตรีก็คือใครจะเป็นผู้รับผิดชอบความเสียหายนี้รัฐบาลจะเอาเงินที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของประชาชนไปอุดรอยรั่วที่อาจเกิดจากความประมาทเลินเล่อของบริษัทรับเหมาเอกชนใช่หรือไม่ ขณะนี้นะครับรัฐบาลได้เริ่มกระบวนการทางกฎหมายเพื่อตามไล่เบี้ยค่าเสียหายจากผู้รับเหมาแล้วหรือยัง หรือทำเพียงแค่เร่งซ่อมแซมให้เรื่องจบๆไปโดยทิ้งภาระทั้งหมดไว้กับภาษีของพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ การรีบซ่อมแซมนั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่การรีบซ่อมแซมโดยใช้งบประมาณแผ่นดินโดยที่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบที่แท้จริงถือเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายอย่างยิ่งและเป็นการส่งสัญญาณว่าเอกชนจะสร้างความเสียหายยังไงก็ได้และปล่อยให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้รับผิดชอบแทน นี่คือความยุติธรรมที่รัฐบาลชุดนี้มอบให้กับพี่น้องประชาชนใช่หรือไม่ และในประเด็นสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเป็นข้อกังวลของพี่น้องชาวไทย เนื่องจากว่าที่ผมอธิบายไปทั้งหมดเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแต่สิ่งที่ผมที่และพี่น้องชาวไทยยังกังวลคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นครับท่านประธานเพราะว่าบริษัทรับเหมาก่อสร้างนี้คือกิจการร่วมค้า CKST PL หรือ เกิดการร่วมทุนระหว่างบริษัทช.การช่างนะครับและบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction และอย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทชิโนไทยนั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับท่านนายกรัฐมนตรี และเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับมีนักข่าวพยายามซักถามถึงความรับผิดชอบหรือความเกี่ยวข้องความใกล้ชิดกับบริษัทชิโนไทยนะครับซึ่งเป็นคำถามที่ตรงไปตรงมาและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ แต่สิ่งที่พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับกลับเป็นการเดินหนีเป็นความเงียบที่ดังก้องไปทั่วทั้งประเทศ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่สภาแห่งนี้ เมื่อวิปฝ่ายค้านและทางวิปพรรคเพื่อไทยนะครับได้พยายามที่จะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาต่อสภาผู้แทนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วอย่างเร่งด่วนเพื่อหาทางออกร่วมกันกับเกิดเหตุการณ์สภาล่มอย่างน่าอัศจรรย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลหลายท่านนะครับเป็นองค์ประชุมมาทั้งวันแต่พอใกล้ถึงวาระที่จะยื่นญัตติด่วนกลับหายตัวไปอย่างไม่แสดงองค์ประชุมจนเกิดสภาล่มนะครับ แม้ว่าท่านนายกได้มาตอบกระทู้ในประเด็นนี้ในตอนเช้าแล้วนะครับแต่ก็ไม่สามารถห้ามข้อกังวลของพี่น้องประชาชนได้เพราะพฤติการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเดินหนีสื่อ หรือการทำให้สภาล่ม ท่านอาจจะมองว่าเป็นความบังเอิญหรือการจงใจหลีกเลี่ยงการตรวจสอบกันแน่ การกระทำเช่นนี้ทำให้สังคมเต้นตั้งคำถามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ว่ามีอะไรที่รัฐบาลไม่อยากให้พี่น้องประชาชนรู้หรือไม่ มีความสัมพันธ์พิเศษระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างใช่หรือไม่ นี่คือปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ต้องแสดงออกนะครับไม่ใช่ต้องตอบ ต้องแสดงออกให้ชัดเจนต่อคนทั้งประเทศ ไม่เช่นนั้น จากถนนยุบตัวจะลามไปถึงหลุมยุบในใจของพี่น้องประชาชนตลอดไป ท่านประธานที่เคารพครับ เหตุการณ์ถนนสามเสนทรุดตัวในครั้งนี้ไม่ใช่วิกฤตโครงสร้างพื้นฐานธรรมชาติแต่มันคือบททดสอบธรรมาภิบาลความโปร่งใส และความรับผิดชอบของรัฐบาลชุดนี้ ดังนั้นผมในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอำนาจและเป็นเจ้าของภาษีทุกบาททุกสตางค์ถึงแม้ในตอนเช้าวันนี้ท่านนายกจะกรุณามาตอบกระทู้ของเพื่อนสมาชิก แต่ยังไงผมก็คิดว่าสภาผู้แทนราษฎรมีความจำเป็นต้องย้ำและติดตามคู่ขนานไปกับรัฐบาล เพื่อตรวจสอบการทำงาน 3 ข้อดังนี้ครับ 1. ขอให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง ที่มีตัวแทนจากภาคประชาชนสภาวิศวกรองค์กรอิสระ เพื่อร่วมหาสาเหตุที่แท้จริงและผู้รับผิดชอบ 2. นายกรัฐมนตรีต้องชี้แจงนะครับ เพื่อตอบทุกข้อกังขาของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นความสัมพันธ์กับบริษัทชิโนไทย 3. รัฐบาลต้องประกาศให้มั่นนะครับว่า สัญญาที่ชัดเจนว่าจะไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินภาษีของพี่น้องประชาชนในการซ่อมแซมความเสียหายครั้งนี้ ดังนั้นนะครับ ผมขอให้สภาผู้แทนราษฎร ติดตามและหาผู้รับผิดชอบกรณีถนนสามเสนยุบตัว โดยขอส่งเรื่องไปยังกรรมาธิการวิสามัญยกระดับก่อสร้างเยียวยาอุตสาหกรรม และสุดท้ายนะครับ แม้ถนนจะยุบนะครับ หรือจะอะไรก็ตามนะครับ แต่ที่พี่น้องประชาชนเห็นนะครับ ก็มีสน.สามเสนสถานีตำรวจนะครับ ที่ไม่ได้ยุบตัวลงไปกับถนนที่ยุบนะครับ ต้องขอบคุณฟ้าดินนะครับ เพราะว่า เผื่อบางทีนะครับ อาจจะต้องเอามาช่วยทางท่านรัฐมนตรีดีป้ายแดงนะครับ มาจับเพื่อนสมาชิกที่เสนอสินบนให้กับ 40 ล้านครับท่านประธานขอบคุณครับ